สวัสดีตอนเย็นๆค่ะทุกๆคนนะคะ หลังจากออกกำลังกายในทุกๆเย็นเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะไป ล้างหน้าทำความสะอาดผิวหน้าแล้วก็ผิวกายนะคะ เพื่อที่จะเตรียมนอนหลับพักผ่อนนะคะ เพราะว่าวัยอย่างเราจะต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แต่วันนี้เราจะมาทำความสะอาดผิวหน้าด้วยสบู่ก้อนนี้นะคะ เป็นสบู่ใบบัวบกนะคะ 100% นะคะ ซึ่งปกติแล้วตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบใบบัวบกเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนำใบสดมารับประทานนะคะ กับส้มตำน้ำพริกรวมถึงการชงชาดื่มด้วยนะคะ แล้วก็คิดว่าทุกๆท่านนะคะ ก็จะทราบดีอยู่แล้วว่าใบบัวบกเนี่ยมีสรรพคุณทางยามากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องของ การดูแลทำให้ผิวหน้านุ่มชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็ลดฝ้ากระแล้วก็ริ้วรอยแห่งวัยของเราด้วยนะคะ ถ้ายังไงก็ลองนำไปใช้กันดูนะคะ สบู่ใบบัวบกค่ะ สวัสดีค่ะ